วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการ รองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นำนางสาวสิริรัตน์กิจพ่อค้า ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทมานาเนเจอร์ อินโนเวชั่น จำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย นายณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม นำคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พันเอกสรรพชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทร่มเกล้าปั้นดี เจ้ากรมการอุตสาหกรรมทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหาร นำคณะนายทหารกรมการอุตสาหกรรมทหาร เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขัน กีฬายิงปืน รณยุทธ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวิทยาอาคมพิทักษ์ ประธานอนุกรรมการกำกับหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกัน และปราบปรามการทุจริตระดับสูง นำนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกัน และปราบปรามการทุจริตระดับสูง รุ่นที่ สิบสาม สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานปปช เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือมนข.และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลถวายรายงานโครงการมนข.เฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นนำคณะกรรมการบริหารมูลนิธิและครับและคณะผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงศักดิ์เกษสวัสดิวงศ์ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการมูลนิธิและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกพร้อมทั้งน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายห้องตรวจบริการรักษาผู้ป่วยนอก Smart โอ พี ดี สุขภาวัตและห้องตรวจศัลยกรรมกระดูกผู้ป่วยนอกบริเวณชั้นหนึ่งอาคารพิคเนศวรสุรสังกาศโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเพื่อพระราชทานในแก่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ในโอกาสนี้นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและนายแพทย์พิเชษฐ์พัวพันธ์กิจเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติมอนเทสซอรี่ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อการศึกษาสำหรับโลกใหม่โดยมีผู้แทนสมาชิกมอนเทสซอรี่นานาชาติจาก ห้าสิบหก ประเทศจำนวนกว่า แปดร้อย คนเข้าร่วมการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ให้เท่าทันสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งจะช่วยพัฒนาระบบการศึกษาไทยในด้านนโยบายทางการศึกษาและด้านวิชาการระหว่างภาครัฐสถาบันการศึกษาและภาคเอกชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนระบบมอนเตสซอรี ทั้งนี้การเรียนการสอนระบบมอนเตสซอรีเป็นการพัฒนาเด็กตั้งแต่อายุศูนย์ถึงสิบสองปีให้มีความเชื่อมั่นในตนเองรู้จักขีดความสามารถและสมรรถนะของตนเด็กในระบบมอนเตสซอรีจะมีความกล้าแสดงออกทางความคิดอยากรู้อยากเห็นและมีความเชื่อมั่นในตนเองโดยมีครูเป็นผู้สนับสนุนให้เด็กเรียนรู้และทำกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระไม่มีการบ้านไม่มีการทำโทษรวมทั้งไม่มีการตัดเกรด เวลา สิบห้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเอกนุชิตศรีบุญส่งรองปลัดกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นผู้ใหญ่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาววราพรข้องเกี่ยวพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการขับเคลื่อนองค์กรบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางจันประภาวิชิตชลชัยรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางสุมาลีศรีสุพรวานิชเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นาวาอากาศเอกหญิงบุษกรอินทรวิชัยประธานชมรมพยาบาลสี่เหล่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำคณะผู้บริหารชมรมพยาบาลสี่เหล่าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานำผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาที่ร่วมจำหน่ายอาหารและของที่ระลึกในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายอาหารและของที่ระลึกโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ในพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีมรณกาล สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระคุณของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามรุ่นที่หกตลอดจนเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมสงเคราะห์พระภิกษุสามเณรที่อาพาธและเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ในการนี้ทรงเจิมวัตถุมงคลรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีมรณกาลประกอบด้วยพระประธานยิ้มรับฟ้าองค์จำลองรูปเหมือนสมเด็จพระพุทธาจารย์พระสมเด็จหล่อโบราณและพระสมเด็จเนื้อผงซึ่งประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์ไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีดังกล่าว